ในวันนี้ทาง ศูนย์อนามัย ชื่อนี่เป็นชื่อที่ มีความหมายนะ คำว่าอนามัยก็คือความดีงาม ในทางพุทธศาสนาก็พูดถึงเรื่องอนามัยเอาไว้เหมือนกัน อนามัยทางกายอนามัยทางจิต อนามัยทางสติปัญญา ร่างกายจะมีชีวิตอยู่อย่างไรจึงจะปลอดจากโรค เช่นการบริโภคการใช้สอยปัจจัยสี่พระพุทธเจ้าก็กล่าวไว้เช่นอาหาร ควรจะบริโภคอย่างไรที่อยู่อาศัยควรจะจัดการอย่างไร เครื่องนุ่งห่มควรจะเป็นอย่างไรยารักษาโรคควรจะมีลักษณะแบบไหน เนี่ยท่านกล่าวไว้พระบวชวันแรกนี่อุปัชฌาย์ก็จะบอก อาหารก็คือบริโภคแต่พอดี ไม่บริโภคตามใจอยากแต่บริโภค ตามความเป็นจริง ก็คือการบริโภคเพื่อกำจัดโรคคือความหิว ชิคัจฉาปรมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง และทีนี้ไอ้ความหิวมันก็มีอยู่สองอย่างคือความหิวทางกายกับความหิวทางจิต ทางกายนี่ไม่เท่าไหร่โยม แต่ทางจิตนี่มันวุ่นวายบางทีทางกายไม่ต้องการอะไรเยอะแต่ว่าจิตนี่มันต้องการมาก ต้องดีต้องเลิศต้องประเสริฐต้องแพง ต้องทันสมัยอะไรต่างๆนั่นเป็นความต้องการหรือความหิว ทางใจ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าชิคคัจฉาปรมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งก็คือความหิวเนี่ยท่านมุ่งไปที่ โรคทางกายกับโรคทางใจ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอนามัยทางกายพุทธเจ้าก็สอนในการกิน กินกินกินอยู่ดูฟังเป็น กินด้วยปัญญาอยู่ด้วยปัญญาดูด้วยปัญญาแล้วก็ฟังด้วยปัญญา พุทธศาสนาเน้นที่ตัวปัญญาไม่ได้เน้นที่ตัวตัณหา เพราะตัณหานี่วิ่งตามมันไม่ทัน นะวิ่งตามไม่ทันเพราะฉะนั้นวิธีการเราก็คือเราต้อง กำจัดตัณหาแล้วก็สร้างปัญญาให้เกิดพอเรามีปัญญาเกิดการกระทำทุกอย่างมันก็จะเป็นอนามัยทั้งหมด การบริโภคก็เพื่อสุขอนามัยจะไม่ใช่บริโภคเพื่อความ สนุกสนานเพลิดเพลินมัวเมาประดับประดาแล้วก็ตกแต่ง เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของอนามัยจริงๆก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านสอน นี่คืออนามัยทางกาย อย่างที่เรามาอยู่วัดเนี่ย ทำไมถึงให้บริโภคน้อย เพราะการบริโภคน้อยนี่ทำให้โรคทางกายน้อยลงโรคทางจิตก็น้อยลง คือมันรู้จักในการควบคุมบังคับตัวเอง นะถ้าบริโภคมากนี่เกิดโรคมากโยมที่เป็นหมอเป็นพยาบาลคงจะรู้จักดี บริโภคมากโรคมากโรคบางอย่างนี่มันไม่ใช่เป็นโรคที่ มีอาการรุนแรงแต่ว่ามันเป็นโรคเรื้อรังเช่นโรคอ้วนอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยเป็นโรคท็อปฮิตของอเมริกา คือโรคอ้วนโรคอ้วนเกิดจากการที่เราไป ยึดแนวทางในการเป็นอยู่แบบนักบริโภคนิยมก็คือตามใจปากตามใจลิ้นตามใจจำตามใจอยากจนเกินไป ในที่สุดเราจะเห็น เด็กในยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นโรคอ้วนกันเยอะ และสิ่งที่ตามมาก็ไม่รู้อะไรมั่งเราก็คงจะรู้จัก เรื่องความดันเรื่องภูมิแพ้เรื่องอะไรต่างๆคืออ้วนแต่ว่า สุขภาพไม่แข็งแรง นี่คือภาวะการขาดอนามัย ในการกิน ในการบริโภคเพราะฉะนั้นอนามัยทางกายเนี่ยพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้ ประการที่สองคืออนามัยทางจิต จิตใจของเราเนี่ยถ้าขาดการดูแลรักษามันก็มีโอกาสที่จะ เกิดโรคได้เช่นจิตรั่วจิตร้อนจิตหลงดังที่กล่าวเมื่อกี้ก็คือจิตที่ขาดสุขอนามัย นะจิตที่ขาดสุขอนามัยเป็นเรื่องทางจิตใจการมาปฏิบัติธรรมก็คือการมาเสริมอนามัยทางจิต ให้มีภูมิคุ้มกัน นะมีความอดทนมีความขยัน ถ้าเราไม่รู้จักทุกข์เราก็จะไม่เห็นสุขเหมือนกับเรานั่งอยู่ในห้องแอร์นานๆมันอาจจะหนาวโยม หนาวแล้วอาจจะรังเกียจแอร์ก็ได้ปิดหน่อยเปิดอะไรนักหนาอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเราจะรู้ว่าการอยู่ในห้องแอร์มันจะมีความสุขหรือไม่ยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง ก็คือต้องรู้จักความร้อน เนี่ยต้องรู้จักความร้อนพอเราออกมาทำงานนอกบ้าน นอกห้องแอร์เราก็จะคิดถึงห้องแอร์พอขับไปกลับไปอยู่ในห้องแอร์มันก็จะมีความสุข สุขกว่าเมื่อก่อนที่อยู่ในห้องแอร์ ในลักษณะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่ในบ้านบางทีก็อาจจะคุ้นเคยกับ การกินการอยู่การบริโภคอะไรกันแล้วแต่บางทีมันทำให้เกิดทุกข์ได้ นะสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่ก่อให้เกิดความพึงพอใจอาหาร ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม บางทีไม่ได้สร้างความพึงพอใจให้กับเรา แต่พอเรามาอยู่อย่างนี้เนี่ยมาเห็นการเป็นอยู่แบบเรียบง่ายมาเห็นทุกข์ เห็นทุกข์เห็นความลำบากพอกลับไปบ้านเนี่ยอาหารที่ไม่เคยอร่อยก็อร่อย นะที่นอนที่ไม่เคยสะดวกสบายก็สะดวกสบายเครื่องนุ่งห่มที่คิดว่ามันไม่มีคุณค่ามันก็มีคุณค่าขึ้นมา นั่นคือลักษณะของการศึกษาโลกและมองโลกให้ครบถ้วนบริบูรณ์อย่าไปมองเพียงแค่แง่เดียว การมองแง่เดียวก็มีโอกาสได้ทั้งสองอย่างคือถูกก็ถูกผิดก็ผิด แต่การมองโลกในลักษณะทั้งสองแง่คือทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยโอกาสที่จะผิดเนี่ยมันน้อย นะโอกาสที่จะผิดมันน้อยแต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วเนี่ย ไม่ผิดพลาดเลยก็เรียกว่าทำพูดคิดไม่ผิดพลาดนั่นคือลักษณะของผู้ที่มีอนามัยทางจิตดีมั่นคง เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแน่วแน่ นุ่มนวลนั่นคือลักษณะของอนามัยทางจิต ทางสติปัญญาก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่จะมาสร้างเสริมสติปัญญาให้มีอนามัยก็คือคิดถูกวิธีคิดมีระเบียบคิดเทียบเหตุผลคิดเร้ากุศล เขาเรียกว่าคิดมีในจิตใจมันมีโยนิโสมนสิการ เพราะความคิดบางอย่างถ้าคิดไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ไม่มีที่ไปที่มาไม่มีเหตุไม่มีผลมันกลายเป็นความคิดฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านรำคาญในที่สุดก็ปรุงแต่งก่อให้เกิดเป็นโรคประสาทนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายต้องอาศัยยา อย่างนี้เราไม่ได้พึ่งตัวก็คือคิดที่จะพึ่งยาพึ่งหมออยู่ตลอด อย่างนี้ก็ทำให้เรานี่อ่อนแอ เพราะฉะนั้นคำว่าอนามัยเนี่ยมันมีความหมายทั้งนัยยะที่เราทำกันอยู่ก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพกาย แต่ว่าเราเองในฐานะที่เป็นบุคลากรของ ศูนย์อนามัยก็ต้องดูแลทั้งสองอย่างก็คือสุขภาพกายและก็สุขภาพจิต แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเราเองมีสุขภาพกายสุขภาพจิต ที่ดีงามโอกาสที่จะแนะนำ บอกกล่าว ช่วยเหลือบุคคลอื่นมันก็ทำได้ง่าย นะมันก็ทำได้ง่ายดังสุขภาพกายอนามัยทางกายก็ต้องอาศัยศีลนั่นแหละ ศีลเนี่ยเป็นเครื่อง รักษาอนามัยทางกาย สมาธิเป็นเครื่องรักษาอนามัยทางจิต ไม่ให้จิตวุ่นวายกระสับกระส่ายไม่ให้จิตร้อนจิตโลภจิตโกรธจิตหลง อนามัยทางสติปัญญาก็คือการมีสัมมาทิฏฐิเกิดจากการฟังเกิดจากการคิด เกิดจากการคบการฟังการคิดเป็นปัจจัยนำมาสู่การสร้างอนามัยทางสติปัญญา การคบก็คือการคุ้นเคย การเข้าหากัลยาณมิตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์การคบ ตัวที่สองคือการฟัง สุสุสังรปเตปัญญังการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เนี่ยคือการฟังตัวที่สามคือการคิด กระบวนการคิดอย่างที่กล่าวเมื่อกี้นี่แหละมันคิดต้องมีฐานความคิด ถ้าคิดแบบไม่มีฐานไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่มีที่ไปที่มาความคิดก็จะกลายเป็นคิดฟุ้งเฟ้อคิดฟุ้งซ่าน มันไม่คิดในการที่จะออกจากทุกข์ไม่คิดในการที่จะดับทุกข์ไม่คิดในการที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่น มันก็จะก่อให้เกิดความอึดอัดคับแคบในที่สุดสติปัญญาความคิดก็ขาดอนามัย พอขาดอนามัยมันเป็นอะไรมันก็เป็นทุกข์ คิดเมื่อไหร่ก็ทุกข์ทุกทีบางทีคิดแล้วกลุ้มนะ คิดแล้วกลุ้ม แต่ว่าถ้าคิดแบบมีอนามัยเนี่ยคิดแล้วเนี่ยมันจะไม่กลุ้ม คิดแล้วมันโปร่งใสคิดแล้วมันปลอดโปร่งคิดแล้วมันสบาย คิดแล้วมันผ่อนคลายเช่นคิดในการที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่น คิดในการที่จะเกื้อกูลบุคคลอื่นคิดในการที่จะให้ ก็จะบอกจิตที่คิดจะให้ย่อมเป็นสุขกว่าจิตที่คิดจะรับ นี่คือลักษณะของอนามัยทางจิตทางใจ ในวันนี้ทางศูนย์อนามัยที่6ได้มาเป็นเจ้าภาพ ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมได้ สุขภาพอนามัยทั้ง3ส่วนก็คือสุขภาพอนามัยทางกายวันนี้ท่านก็ให้อาหาร สุขภาพอนามัยทางจิตพวกเราก็มาทำร่วมกันก็คือการบำเพ็ญจิตภาวนา สุขอนามัยทางสติปัญญาเราก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรียกว่ากัลยาณมิตร มาคอยชี้แนะบอกกล่าวเล่าแจ้งแถลงไข ให้พวกเราทั้งหลายได้ฟังเราก็หยิบเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นสาระ เหมือนอาหารหลายอย่างในภาชนะเราก็เลือกแต่สิ่งที่บริโภคได้การปฏิบัติธรรมการฟังเทศน์เราก็ต้องเลือกเอาแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพที่มาร่วมถวายภัตตาหาร ในวันนี้แด่ผู้ร่วมปฏิบัติธรรม นะต่อไปญาติโยมก็เตรียมรับพรจากพระสงฆ์